สวัสดีครับ อ่า Diary Story วันนี้นะครับ มาเจอกับผม NaNet อีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือครับ วันนี้จองทริปไป สี่เกาะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาจะมีที่ให้เรารองรับด้วยเมื่อกี้นะครับ ไปเช็ค อินเรียบร้อยนะครับ อีกทีหนึ่งคือเก้าโมง ก่อนอื่นเลยขอเข้าห้องน้ำมันครับ นะครับ เราสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ มีจองแบบสามวันสองคืนก็ได้ครับมันมีรวมสี่เกาะ มีเกาะพีพีอะไรด้วยครับ แต่ของผมนี่ เป็นวันเดียวครับ one day trip สี่เกาะก็หลักร้อยครับ ก็ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ ก็พอได้ครับ ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติครับ อันนี้กรุ๊ปทัวร์ที่ผมจะไปนะครับ ชาวต่างชาติ ไปครับ ตามไกด์ไปครับ ขึ้นเรือหางยาว ครับ ครับ
เกาะแรกที่เราลงนะครับเป็นเกาะไร่เลนะครับ กิจกรรมแรกก็คือการปีนผาครับ ตรงนี้ลงมาถึงปุ๊บเราก็จะเจอเลยนะครับ เขาจะปีนผากันอยู่บริเวณนี้นะครับ เราต้องเดินจากตรงนี้นะครับ ไปถึงจุดที่มีร้านขายของที่อยู่ด้านข้างนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะเดินไปจุดนั้นกัน แล้วมันก็จะมีหาดอีกด้านหนึ่งครับ เราต้องเดินทะลุไปเราถึงจะไปเจอที่หาดตรงนั้นนะครับไปดูกันต่อครับ
ไปเรื่อย
ถ้าเราเดินตามเส้นทางนี้นะครับ มันก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งของหาดไร่เลนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีบริเวณที่ปีนผานะครับ แล้วก็ส่วนที่มันสวยงามอีกหลายส่วนเลยนะครับ ไปดูกัน ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่เขาจะนิยมมาเล่นน้ำกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะเล่นบริเวณที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ซึ่ง บริเวณหาดทั้งหมดนะครับ ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย ด้านซ้ายของฝั่งนะครับก็จะเป็นหน้าผานะครับ ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปเล่นบริเวณนั้นเยอะ แล้วก็จะมีบางคนนะครับไปดำน้ำดูปะการังบริเวณนั้น และฝั่งทางขวานะครับก็จะเป็นลักษณะของชายหาดที่ยาวไปสุดเลยนะครับ ก็สามารถมองเห็นหมู่เกาะต่างๆได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ
เป็นทางเดิน จอดเรือที่แล้วก็อะไรที่ เตรียมตัวไปเกาะต่อไป สวย
และในเส้นทางที่เราเดินผ่านมานะครับ ก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับ ตามเส้นทางที่เรามานะครับ เป็นลักษณะเป็นถ้ำตื้นๆนะครับ รวมถึงประติมากรรมแปลกๆมากมายที่โผล่ขึ้นมานะครับ อาทิเช่นตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแปลกนะครับ ไปดูกันครับว่าแปลกยังไง อันนี้ก็เป็นเส้นทางของเราที่เราเดินกลับไปหาที่เรือนะครับ เขาจะมีเรือเราจอดอยู่นะครับ เขาจะให้เวลาเราแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เป็นเวลาที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ เราก็จะขึ้นเรือตามนั้นนะครับ
ตรงนู้นก็เป็นหาดครับ
เพื่อจะได้รักษาเวลานะครับ เราจะได้ไปเกาะต่อไปต่อนั่นเอง
มีคลื่น
นะครับ
มาถึงจุดที่สองครับอ่าเป็นทะเลแหวกครับนะครับก็อยู่ด้านหลังเห็นไหมครับ เป็นทะเลแหวกนะครับ ก็จะมีเกาะไก่เกาะ อะไรบ้างลูกสามเกาะครับไม่แน่ใจนะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขา เดินข้ามไปอีกเกาะได้ครับแต่ตอนนี้น้ำมันลงมาก็เลยมาทำให้มองไม่เห็นนะครับตรงจุดตรงนี้บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนปกติแล้วนะครับตรงนี้ครับเป็นทะเลแหวกเข้ามา คนเยอะครับเยอะมากเลย ก็จะเป็นวิวสวยๆครับ นี่เป็นเกาะไก่เกาะไก่ ก็จะเป็นหาดเยอะแยะเลยครับ นี่ก็เป็น ห้อนขนาด อากาศแบบสุดยอดห้อนขนาด อ้ายไม่ไหวหาที่ร่มๆครับเดินเกาะต่อไปครับ เมาเรือพ่อมานี่ตาย
หลังจากที่เราออกทะเลแหวกไปแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราล่องเรือไปรอบๆเกาะทะเลแหวกก็จะมีเกาะไก่เกาะอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ก็จะมีดำน้ำครับ เขาให้เราดำน้ำประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้พอดี
มาถึงก็ไม่ไหวแล้วเมาเรือ เมาเรือไม่พอครับ เมื่อกี้ดำน้ำ ทำโทรศัพท์ตกครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ เหลือแต่กล้องเลยครับทีนี้ นู่นนะเข้าเมืองอีกทีก็ไปดูอีกทีว่ามันจะสามารถซ่อมได้ไหมอะไรยังไงครับเรือครับนี่ เรียบร้อย
นะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เรามาทานข้าวที่เกาะปอดะนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของเกาะปอดะจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ทางโน้นแล้วนะครับนี่ก็เป็น จุดที่เขาเรือมานะครับเรามากับทริปครับ นี่ไงมาถึงแล้วนะครับจุดตรงนี้ เข้าไปในร่มก่อนครับไม่ไหว ร้อนครับ ตรงนี้เป็นเกาะ ปอเนาะ นะครับ เป็นจุดที่เขาให้เรากินข้าวกลางวันตรงนี้เลย นะครับ ก็จะมีที่พักอยู่ครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีมีของขายครับ แล้วก็มีนะครับจุดนี้ยามฝั่งก็มี นะครับ ก็จะมาพักผ่อนกันบริเวณนี้กัน บอกตรงครับตรงนี้สวยครับคล้ายๆเขาตะปูหรือเปล่าคล้ายๆนะ แต่ว่าวิวค่อนข้างดีเลยอากาศดีด้วย ไม่ไหวครับขอยาแก้เมาไปหนึ่งเม็ดไม่ไหวครับเมาเรือ เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดนะครับว่า ไปในเมืองนะครับไปอัปเกรดดูว่า จะซ่อมได้ไหมอะไรยังไงครับ ตอนนี้ก็รอเวลากลับครับเขานัดสองโมงนิดๆครับตอนนี้สองโมงแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขามาพักผ่อนกันนะครับก็คือ ที่เดิมนะครับที่เกาะปอเนาะนะครับตอนนี้คืออยู่ระหว่างรอกลับ ไม่ไม่เกินอีกสิบนาทีก็ไปแล้วครับเกาะปอเนาะ โอเคครับเราไปกันต่อไปเจอกันต่อในกระบี่ครับ อันนี้เดินมาแถวๆในตัวเมืองครับ เอาโทรศัพท์มาซ่อม เรียบร้อยครับโทรศัพท์เดินหาร้านซ่อมครับแล้วก็ซ่อมได้ละเอาไปทิ้งไว้ที่ร้านก่อน เมื่อกี้เขาบอกว่าเช็คแล้วนะครับตอนแรกเป็นที่หน้าจอ โดนไปพันห้าครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับ เขาบอกไปประมาณอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงให้กลับมาอีกรอบหนึ่ง หนักๆกันไปครับ อขอสรุปแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับที่ออกมาแผนทริปเที่ยวในวันนี้นะครับก็ ที่กระบี่นะครับ ก็ทั้งหมดรวมๆแล้วก็ ค่าที่พักประมาณ หลักร้อยครับ ประมาณ หกเจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วก็ไปซื้อทริปครับเราสามารถซื้อในเน็ตได้ครับ เอ่อก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทก็รวมๆก็ประมาณพันสามกว่า นะครับ ต่อคน ก็ดีครับก็โอเค ครับก็จะมีไปเที่ยวเกาะก็มีเกาะหาด หาดไร่เล นะครับ แล้วก็เกาะ ปอดะ นะครับ เกาะปอดะแล้วก็มี ทะเลแหวกครับ เป็นทะเลแหวกอีกที่หนึ่ง เป็นทะเลแหวกอีกที่หนึ่งแล้วก็เกาะไก่ครับ ก็มีดำน้ำด้วยนะครับนั่นแหละครับดำน้ำนั่นแหละครับ ลงทั้งทั้งที่ โทรศัพท์มันอยู่ในกางเกง เรียบร้อยครับ ตามนั้นนะครับ ตั้งแต่สตาร์ททริปมานี่ก็ของหายบ้างอะไรบ้างมีปัญหาบ้างรถส่งไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับแก้ไขกันไป ก็ คลิปนี้น่าจะขอตัดจบน่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่า โทรศัพท์ซ่อมได้เมื่อไหร่ยังไงนะครับ ก็ ก็เตะๆอยู่แถวๆในเมืองกระบี่ครับตอนนี้โทรศัพท์ก็ไม่มี โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ สถานที่ต่างๆเยอะแยะเลยครับ มีศูนย์รวมงานศิลปะก็มีครับด้านในนี้นะครับ อะไร
พอเหรียญบาทจ้ะ
น่าจะพอแล้ว
บัตรสิบห้า
เอานี้ก็ได้ครับยี่สิบบาท ครับน้ำหมูกรอบ สดอาจจะน้ำครกนิดนึง